โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100%เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวกิจกรรมเนาะ เริ่มแล้วมหกรรมสะสมชิ้นส่วนแลกสกิน ขนสกินมามากกว่า 50 สกิน มีทั้ง Miracle และ Extreme เนาะ เริ่มเล่นฟรีได้เลย การันตีสะสมเหรียญแลกสกินส่วนอันสุดท้าย รับสกินทันที ก็ 20 พฤษภาจนถึง 2 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ใครที่สนใจสกินไหนก็ลองไปรวบรวม ชิ้นส่วนกันได้เนาะ โดยสกินที่เขามาโชว์ตอนนี้ก็เป็น ลาวิล ตูเลน ลิเลียนา แล้วก็เอลสุ ทั้งหมด 4 สกินเนาะ แล้วเรากดเข้ามาเลย โดยในหน้ากิจกรรมสะสมชิ้นส่วนแลกสกินเนาะ กดสุ่มเพื่อค้นหาชิ้นส่วนที่ต้องการสะสมครบ 5 ชิ้น แลกรับสกินได้ทันที กดที่รูปเพื่อซื้อได้เลย แล้วมาดูที่กฎกติกากันเนาะ ซื้อได้สูงสุดทั้งหมด 3 สกินเท่านั้นเนาะในกิจกรรมนี้ อย่าลืมเหรียญสามารถใช้แลกได้เพียง 1 สกิน 1 ชิ้นส่วนเท่านั้น ควรใช้แลกสกินส่วนที่ 5อันนี้เขาแนะนำด้วยเนาะ โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ 20 พฤษภาคมจนถึง 2 มิถุนายน โดยผู้เล่นจะต้องสะสมชิ้นส่วนสกินแบบเดียวกันให้ครบ 5 ชิ้น เพื่อใช้แลกสกินนั้นๆได้ทันที และโดยกดรับสกินได้ที่แลกชิ้นส่วน ผู้เล่นสามารถกดสุ่มเพื่อหาชิ้นส่วนสกินที่ต้องการ โดยชิ้นส่วนสกินทั้ง 5 ชิ้นจะถูก refresh ใหม่ ในการสุ่มจะมีทั้งหมด 2 แบบ โดยการสุ่มแบบปกติใช้ 9 คูปองเพื่อสุ่ม 1 ครั้ง จะเป็นการสุ่ม เพื่อหาชิ้นส่วนระดับ limited ทุกๆ ครั้ง ที่กดสุ่มผู้เล่นจะได้รับ 1 เหรียญ ส่วนการสุ่มแบบพิเศษใช้ 19 คูปอง 1 ครั้ง จะเป็นการสุ่มหาชิ้นส่วนสกินระดับ Extreme Miracle และ Ultimate ทุกๆ ครั้งที่กดสุ่มผู้เล่นจะได้รับ 2 เหรียญ ผู้เล่นสามารถใช้เหรียญที่ได้จากการสุ่มแลกไปที่ร้านค้าชิ้นส่วนเนาะ สามารถแลก 1 สกิน แลกได้ 1 ชิ้นส่วนเท่านั้น แนะนำเก็บสะสมเหรียญเพื่อใช้ในการแลกชิ้นส่วนสกิน ครั้งแรกผู้เล่นจะได้สุ่มฟรีเรื่อยๆ จนกว่าจะสุ่มหาชิ้นส่วนที่ต้องการ ผู้เล่นจะต้องใช้คูปองในการสุ่มในครั้งถัดไปเนาะ ผู้เล่นจะสามารถใช้ชิ้นส่วนได้แค่3 skin เท่านั้นเนาะในกิจกรรมนี้ แล้วก็ผู้เล่นจะสามารถดูรายชื่อทั้งหมดที่มีโอกาสได้โดยที่รางวัลเนาะโอกาสที่จะเจอชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วนที่1อ่ะ ก็จะมีเราก็ลดลงไปเรื่อยๆเนาะดูชิ้นส่วนที่5ดิเหลือ 2% พอ skin ถัดๆไปโอกาสที่จะได้ก็น้อยลงเรื่อยๆด้วย แล้วว่ามันออกยากอะ่ะพอมันสุ่มแบบพิเศษก็ พอดูชิ้นส่วนที่5ดูมันน้อยมาก 0.6 0.3 แล้วก็ 0.2 ออกยากมาก หลังจากที่ผู้เล่นกดรับ skin ไปแล้วเรียบร้อยของรางวัลจะถูกส่งมาในกล่องจดหมายภายใน 24 ชั่วโมง โปรดตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายทุกครั้งเนาะ ก็ถ้าของเต็มก็ skin ก็จะหายก็ดูดีๆก่อนละกัน ก็หากพบปัญหาอะไรก็ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าของทางเกมได้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ กิจกรรมนี้ก็เป็นการสุ่มแล้วก็หาชิ้นส่วนแล้วก็ครบ5ชิ้นส่วนก็ไปแลก skin ก็น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวลองมาดูกันตอนนี้เรามี 1,691 เดี๋ยวเราหา skin ไปเรื่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองกดรีไปก่อนว่าจะเป็นยังไง โอเคมันจะมีแบบปกติกับแบบพิเศษเนาะ เอ้าทำไมกดแล้วเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะหรือมันสามารถกดได้อีก มันเป็นสีเทาๆอ่ะเอ๊ะ กดยังไงนะ <laughs> มั่วแล้วว่าเอายังไงดี ลองกดสุ่มแบบพิเศษเพราะว่ากะว่าเราดู miracle ของลิเลียนาไว้เหมือนกันที่อยากได้ ก็มาดูเหมือนกันจะเป็นยังไง อ๋ออันนี้กดแลกชิ้นส่วน skin เมื่อสะสมครบ5ชิ้นสามารถกดเพื่อรับรางวัลได้ อันนี้น่าสนใจมากเลยอะเหมือนเป็นการเลือกแต่ก็เป็นการสุ่ม มันเหมือนไม่ได้เลือกอะมันเหมือนเป็นการสุ่มในสุ่มอีกทีนึงอะ <laughs> ใช่ป่ะเท่าที่อ่านเราก็รู้สึกอย่างนั้น มันเราว่าออกยากอะเพราะว่าการีน่าไม่เคยออกง่ายๆให้เราแล้วอะ <laughs> ตั้งแต่หลายกิจกรรมแล้วโอเคเราก็กดรีไปแล้วอ้าวมันค้างอะ ไม่เป็นอย่างเงี้ยฮัลโหล ค้างไปแล้วทุกคน เครื่องเราไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองสุ่มจนกว่าจะได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหมนะ เฮ้ย อันที่กดก่อนหน้านี้มันก็หายไปอ่ะพอดีเมื่อกี้เครื่องมันค้างอ่ะลองไปรีเครื่องมาใหม่แล้วพอกดใหม่มันก็ไม่ได้อัด มันก็เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรากดรีไปได้ละกันก็ มันก็มีโอกาสได้นะเมื่อกี้ก็กดแลกชิ้นส่วนไปบางอันแล้วเหมือนกันก็ของลิเลียนาที่เป็นแบบ ดอกไม้ไฟเนาะก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองมาหาดู เดี๋ยวลองกดไปเรื่อยน่าจะได้แหละนี่เห็นไหมมันก็รีอย่างงี้ไปเรื่อย แล้วก็รีไปนี่คือมันชอบค้างอ่ะ คือจริงๆเมื่อกี้มันก็กดไปได้แล้วมันก็ค้างแต่ว่าพอมาดูอีกทีคลิปที่อัดมันมีปัญหาตรงนี้ ก็จะลองกดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะ เรียกว่าไงมันก็จะแบบให้เราเลือกไปเรื่อยเนาะอันนี้ก็ไม่อธิบายละกันก็คือเหมือนกดเลือกชิ้นส่วนของเราแล้วก็กดชิ้นส่วนต้องการก็จะได้ skin ไปเรื่อยเห็นปะอันเนี้ยพอสุ่มไปเรื่อยอ่ะมันก็ได้ skin อันนี้เราก็มี2ชิ้นละ เราก็กดซื้ออย่างนี้ไปเรื่อยแล้วก็กดไอ้ตรงสุ่มแบบพิเศษอะวนๆไป เอ้ยทำไมคลิปเป็นอย่างนี้ มันก็คือกดสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ชิ้นส่วนเราต้องการเนี่ยแค่เนี่ยกดไปเรื่อย แล้วมันก็สุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นการสุ่มมาใหม่ เราก็กดสุ่มอีกยังไม่เจอแล้วก็กดสุ่มสีเหลืองไปอีก คือตอนนี้เรามีชิ้นส่วนลิเลน่าแล้วบางส่วนไงเนี่ยก็รีไปเลยนี่มาแล้ว ก็จะได้ชิ้นส่วนที่3โอเคจาก 1,691 เหลือ 1,270 ยังไม่ได้เนาะก็ต้องหามีแล้วก็เราก็สะสมเหรียญทองไปได้ เพื่อมาแลก skin ได้เนาะ โอ้ยยังไม่ออกอีก แล้วก็รี ยังไม่ออก ยังอีก <laughs> ทำไมไม่ออกสักทีอะ ยังอีก ออกยากจัง นี่ skin เอลสูมาบ่อยมากเราว่าเอลสูน่าจะได้ง่ายนะทุกคน เผื่อใครสนใจ skin เอลสู ดูมันออกง่ายมากเลยอะเมื่อกี้ออกต้องสองนี่เนี่ยครบแล้ว เฮ้ยเราว่าเอลหนึ่งเอลสูน่าจะออกง่าย แต่ว่าลิเลน่าเรายังไม่ได้เลยอะ ยังไม่ออกอีก ยังอีกลิเลน่าไปไหน ยังไม่ออกอีก <laughs> เริ่มท้อแล้วนะยังไม่เอา skin นี้แล้ว ไม่เอา ไม่เอาเอาลิเลน่ามา ยังอีก ยังอีก ออกยากมาก เหลือ900แล้วอะยังไม่ออก ยังอีก ออกยากจัง ออกยากมาก ยังอีก ยังไม่ออกเหมือนโดนแกล้งเลยอะ800แล้วนะ ยังไม่ออกอีก ขอแค่ชิ้นเดียว สัญญาขอชิ้นเดียว เนี่ยเอลสูออกบ่อยมาก ใครอยากได้ skin เอลสูเราแนะนำเลย ดูเอลสูออกบ่อยจริงนะเนี่ย ยังไม่ออกอีก ยังอีก โอ้อะไรเนี่ยออกยากมาก ยังอีก ขอแค่ลิเลน่าแค่ชิ้นส่วนเดียว ไม่หรอกมันก็จะตามที่บอกแหละเพราะว่าพอยิ่งไอ้นี่มันก็คือชิ้นส่วนยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยากขึ้นจริงๆไม่เจอเลย อยู่ไหนฮัลโหลใส่มาเปล่า600แล้วนะ เสียเป็นพันแล้วอะยังไม่ได้ skin เลยอะ ยังอีก เนี่ยชิ้นส่วนที่5มันหายากจัง ชิ้นที่4ดิ เดี๋ยวชิ้นที่5เราไปแลกเกือบได้120แล้วเนี่ยอีกนิดนึง ยังไม่ออก เหนื่อยอ่ะมันไม่ออกสักทีอ่ะ ยัง โหย 1,600 ของใส่หมดเลยไม่ได้ skin ยังอีก เนี่ยได้120แล้วเดี๋ยวไปแลก skin เดี๋ยวแต่ว่าเขาบอกเขาแนะนำแล้วไงว่าไปแลกเป็นชิ้นสุดท้าย300แล้วโหยังไม่ออกอีกไม่อยากเติมนะขอให้ไม่ต้องเติมได้ไหม ยังอีก ยังไม่ออกอีก เฮ้ยได้แล้ว โอเค ได้มาแล้วเนาะชิ้นส่วนของลิเลียนาเดี๋ยวเราก็เหลือแลกชิ้นส่วนอีกอันหนึ่งนี่เอา120ไปแลก โอเคครับก็ได้มาแล้วเนาะ skin ของลิเลียนา เย่ก็กดส่งไปกล่องจดหมายเลย โอเค ก็เดี๋ยวไปรับเลยแล้วกันเนาะ ก็อยู่ในกล่องจดหมายอย่าลืมส่งไปที่กล่องจดหมายก่อนนะ โอเค นี่กล่องจดหมาย โอเคใครส่งของมาขอบคุณนะ โอเคก็ได้ skin ของลิเลียนามาเนาะ สวย อ้าวลืมไปยังไม่ได้โหลดโมเดล เดี๋ยวไปโหลดโมเดลแล้วก็เดี๋ยวมารีวิว skin ให้คนดูกันนะ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูกัน
ああ、すべてが最高にいい感じ。ほんと、嬉しすぎる。こんにちは。私は陽子共同発展委員会の名誉理事、リリアナです。 <laughs> 父の仕事で京都に来たの。ついでに人間の生活を体験するわ。計画通りよ。行くわよ、おちびちゃん。行くわよ、おちびちゃん。これでも食らいなさい。これでも食らいなさい。キューブリリアナ参上。春心封印。
キューブリリアナ参上。
First blood!
โอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้เนาะคิดเห็นไงกับ skin นี้คอมเมนต์บอกกันได้คิดเห็นไงกับกิจกรรมนี้แต่เราว่ามันก็ออกยากอยู่นะ 1,600 เหลืออยู่200กว่าเนี่ยก็เสียไป 1,600 1,500 เสียเยอะเหมือนกันนะว่าจะได้ skin ก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มหากันได้นะถ้าใครแบบ ก็ลองไปดูก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าเสียไปกี่คูปองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย